สังกะอูสังกะเฮเหมือนไม้ลอยเลลอยมา ลอยมาจากขอบฟ้าที่เกาะลันตาเป็นชาวเล สังกะอูสังกะเฮเหมือนไม้ลอยเลลอยมา ลอยมาจากขอบฟ้าที่เกาะลันตาเป็นชาวเล
ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตำบลเกาะกลาง อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ จัดถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตสินค้าเกษตร รับฤดูการผลิตปี 2558/2559 การถ่ายทอดความรู้ในครั้งนี้ จัดให้มีฐานการเรียนรู้หลัก 4 ฐานคือ ฐานเรียนรู้การลดต้นทุนและการเพิ่มผลผลิตปาล์มน้ำมัน ฐานการเรียนรู้การเพิ่มรายได้ในสวนปาล์มน้ำมัน ฐานเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และฐานเรียนรู้การอารักขาพืช รวมทั้งได้มีการจัดแสดงนิทรรศการเรื่องการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า โดยมีหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องมาร่วมให้ความรู้ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ชีวาสังกะฮู สังกะฮูสังกะเฮเหมือนไม้ลอยเลลอยมา ลอยมาจากขอบฟ้าที่เกาะลันตาเป็นชาวเล สังกะฮูสังกะเฮเหมือนไม้ลอยเลลอยมา ลอยมาจากขอบฟ้าที่เกาะลันตาเป็นชาวเล ยามกระบี่เบิกฟ้าจะพาการดาล่องเรือชมดาว ยามเมื่อคืนฟ้าเปล่ามองแสงดาวสะท้อนในตา สังกะอูใจใหม่มีที่ใจไว้ให้การดาล่องเรือหารักเรื่อยมาอยากว่าหาปลาอยู่กลางทะเล สังกะอูสังกะเฮเหมือนไม้ลอยเลลอยมา ลอยมาจากขอบฟ้าที่เกาะลันตาเป็นชาวเล สังกะอูสังกะเฮเหมือนไม้ลอยเลลอย